สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์ รายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในคาบเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิและการคุ้มครองผลงาน ในหัวข้อเรื่องสิทธิบัตรการประดิษฐ์กันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ผลงานของตนเองกับสิทธิบัตรและการคุ้มครองผลงานได้ค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้แนวทางการสร้างประโยชน์จากผลงานแล้ว สิ่งสำคัญที่ควรตระหนักอีกประการหนึ่งคือ การคุ้มครองผลงานต่างๆ ซึ่งจัดเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของผู้สร้างด้วย กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ ได้ให้ความหมายของคำว่าทรัพย์สินทางปัญญา หมายถึง ผลงานอันเกิดจากการประดิษฐ์คิดค้น หรือสร้างสรรค์ของมนุษย์ ซึ่งเน้นที่ผลผลิตของสติปัญญาและความชำนาญ โดยไม่คำนึงถึงชนิดของการสร้างสรรค์ หรือวิธีในการแสดงออก ทรัพย์สินทางปัญญาอาจเป็นสิ่งที่จับต้องได้ หรือเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ ได้จัดทรัพย์สินทางปัญญาออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม และ สอง ลิขสิทธิ์ สำหรับการสร้างประโยชน์จากผลงานของนักเรียน จะเน้นที่ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมนะคะ สำหรับการคุ้มครองผลงานมีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาสิทธิอันชอบธรรม และเป็นการตอบแทนผู้สร้าง เพื่อกระตุ้นและเป็นแรงจูงใจให้มีการสร้างผลงานใหม่ๆ โดยการเปิดเผยรายละเอียดผลงาน กระตุ้นให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยี การคุ้มครองผลงานจะมีผลทางกฎหมายก็ต่อเมื่อผู้สร้างนำผลงานนั้นไปจดทะเบียนคุ้มครองกับกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นั่นเองค่ะ เจ้าของผลงานที่ได้รับการคุ้มครองแล้ว สามารถดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับผลงานของตนได้ เช่น การผลิตและจำหน่ายผลงาน การเก็บค่าเจ้าของลิขสิทธิ์จากผู้ที่ต้องการใช้ผลงานนั้น หรือการโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นภายในระยะเวลาที่ได้รับการคุ้มครองค่ะ นอกจากนี้ยังมีผลงานบางชนิดที่ผู้สร้างผลงานไม่ประสงค์จดทะเบียนคุ้มครองผลงาน หรือเจ้าของผลงาน อนุญาตให้ผู้อื่นนำผลงานไปใช้โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ โดยอาจมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นวิทยาทาน หรือให้มีการศึกษาวิจัยและพัฒนาต่อยอดผลงานนั้น เพื่อประโยชน์สำหรับคนจำนวนมากอีกด้วยค่ะ ในประเทศไทยปัจจุบัน ภารกิจด้านการพัฒนานวัตกรรม ต่างก็ตอบสนองนโยบายของรัฐ ในการส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างนวัตกรรม และขึ้นทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาเป็นจำนวนมาก ประชาชนชาวไทยทุกคนจึงควรตระหนักและให้ความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรม และขึ้นทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา ดังกระแสพระราชดำรัสตอนหนึ่งของ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
คนที่มีความสนใจในการประดิษฐ์นั้นมีความสำคัญมาก เพราะว่าแต่ละคนต้องคิดใหม่ๆอยู่เสมอ ถ้าไม่คิดใหม่ๆ โลกก็ไม่เจริญก้าวหน้า การประดิษฐ์นั้นเป็นของสำคัญที่สุดของโลก คนที่สนใจความก้าวหน้าแล้ว ถ้าไม่มีความสนใจในการประดิษฐ์ ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ไม่มีความเจริญก้าวหน้า การประดิษฐ์ในด้านต่างๆ ก็เป็นของสำคัญของโลก เพื่อที่จะให้โลกก้าวหน้าได้ เพราะถ้าไม่มีการประดิษฐ์ ก็ไม่มีความก้าวหน้า โลกก็ไม่ก้าวหน้า จากที่นักเรียนได้ทราบวัตถุประสงค์และความสำคัญของการคุ้มครองผลงานแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับน่าสนใจอยู่สามคำ คำแรก สิทธิบัตร คือหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์ หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะตามที่กฎหมายกำหนด เป็นสิทธิพิเศษที่ผู้ประดิษฐ์คิดค้น หรือผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์มีสิทธิ์ที่จะผลิตสินค้า จำหน่ายสินค้าแต่เพียงผู้เดียว ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง คำว่าการประดิษฐ์ คือการใช้ความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับลักษณะองค์ประกอบ โครงสร้าง หรือกลไกของผลิตภัณฑ์ รวมทั้งกรรมวิธีในการผลิตรักษา หรือปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้น หรือทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นใหม่ และเน้นการประดิษฐ์ที่มีลักษณะของการแก้ปัญหาทางเทคนิคที่ไม่สามารถคิดค้นขึ้นโดยง่าย จากทั้งสองคำข้างต้น เมื่อนำมารวมกันแล้ว จะได้เป็นคำใหม่ขึ้นมา คือคำว่า สิทธิบัตรการประดิษฐ์ หมายถึง การให้ความคุ้มครอง การคิดค้นเกี่ยวกับลักษณะองค์ประกอบโครงสร้าง หรือกลไกของผลิตภัณฑ์ รวมทั้งกรรมวิธีในการผลิต การเก็บรักษา หรือการปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ
สำหรับสิ่งที่เป็นข้อยกเว้นไม่สามารถจดสิทธิบัตรและไม่ได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตรมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง จุลชีพและส่วนประกอบส่วนหนึ่งส่วนใดของจุลชีพที่มีอยู่ตามธรรมชาติ สัตว์ พืช หรือสารสกัดจากสัตว์หรือพืช สอง กฎเกณฑ์และทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สาม ระบบข้อมูลสำหรับการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ สี่ วิธีวินิจฉัย บำบัด หรือรักษาโรคมนุษย์หรือสัตว์ ห้า การประดิษฐ์ที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดี อนามัย หรือสวัสดิภาพของประชาชน
นักเรียนลองมาดูตัวอย่างสิทธิบัตรการประดิษฐ์นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง สิทธิบัตรการประดิษฐ์ เครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำ เครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของกังหันน้ำชัยพัฒนา พระองค์ท่านทรงพระราชทานแนวคิดในการบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีการเติมอากาศ ทรงศึกษาวิจัยและทดลองเกี่ยวกับหลักการเติมอากาศหรือออกซิเจน ด้วยวิธีวิทน้ำให้ตกลงมาที่ผิวน้ำ เพื่อทำให้น้ำเสียมีพื้นที่ผิวสัมผัสกับอากาศมากที่สุดค่ะ จากนั้นจึงทรงพัฒนาต้นแบบโดยอาศัยอุปกรณ์อันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรียกว่า หลุบ ซึ่งทำจากไม้ไผ่ ชาวบ้านใช้เป็นรหัสวิทน้ำเข้านา ผสมผสานกับเครื่องสูบน้ำแบบทุ่นลอย มาเป็นต้นแบบเครื่องกลเติมอากาศ เก้า แบบ มีต้นทุนต่ำ สร้างและติดตั้งได้ง่าย ขนย้ายสะดวก มีการใช้งานและบำรุงรักษาง่าย พระองค์ท่านทรงใช้วิธีการศึกษา วิจัย และทดลองอย่างเป็นระบบ มีการออกแบบและพัฒนาต้นแบบจากอุปกรณ์ที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูง ตลอดจนปรับปรุงแก้ไขผลงานอย่างต่อเนื่อง พระองค์ท่านจึงทรงได้รับการทูลเกล้า ถวายรางวัล เหรียญทองเทิดพระเกียรตินานาชาติสองปีซ้อน จากองค์กรด้านนวัตกรรมของประเทศเบลเยียม ด้วยพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพดังพระราชสมัญญา กษัตริย์นักพัฒนา และพระราชบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย ในด้านการประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ และอุปกรณ์เป็นนวัตกรรม เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขของประชาราษฎร์ ผ่านโครงการในพระราชดำริกว่าพันโครงการ เป็นระยะเวลานานตลอดพระชนชีพ แปดสิบเก้า พรรษา พระองค์ท่านได้ทรงสร้างและจดทะเบียนสิทธิบัตร นวัตกรรมดังกล่าวมาแล้วเป็นจำนวน สิบเอ็ด รายการ ดังนี้ หนึ่ง เครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำ หมุนช้าแบบทุ่นลอย หรือกังหันน้ำชัยพัฒนานั่นเองค่ะ สอง เครื่องกลเติมอากาศแบบอัดอากาศและดูดน้ำ สาม การใช้น้ำมันปาล์มกลั่นบริสุทธิ์ เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ การใช้น้ำมันปาล์มกลั่นบริสุทธิ์ เป็นน้ำมันหล่อลื่นสำหรับเครื่องยนต์สองจังหวะ ห้า การดัดแปลงสภาพอากาศเพื่อให้เกิดฝน หรือที่เรารู้จักกันในนามฝนหลวงนั่นเองค่ะ หก ภาชนะรองรับของเสียที่ขับออกจากร่างกาย เจ็ด อุปกรณ์ควบคุมการผลักดันของเหลว แปด การปรับปรุงสภาพดินเปรี้ยวเพื่อให้เหมาะแก่การเพาะปลูก เก้า ระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยรางพืชร่วมกับเครื่องกลเติมอากาศ สิบ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์ และ สิบเอ็ด โครงสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์ และชุดสำเร็จเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์ค่ะ มาดูตัวอย่างสิทธิบัตรการประดิษฐ์ ตัวอย่างที่สองกันนะคะ เกมของเล่น ดอกไม้แห่งสยาม ที่พัฒนาต่อยอดมาจากหอคอยฮานอย โดยการสร้างช่องสำหรับเก็บอุปกรณ์ทุกชนิดที่ใช้เล่นเกมนี้ ได้แก่ดอกไม้เจ็ดดอกที่มีขนาดต่างกัน และเสาสามต้น เกมนี้ช่วยฝึกการแก้ปัญหาการย้ายกองดอกไม้ที่ซ้อนกันอยู่ที่เสาต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง โดยสามารถย้ายได้ครั้งละหนึ่งดอก และในการวางซ้อนกันนั้น ดอกเล็กจะต้องวางอยู่บนดอกใหญ่เท่านั้น ผลงานนี้ได้รับการจดสิทธิบัตรการประดิษฐ์ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วข้างต้น ทำให้สรุปได้ว่า สิทธิบัตรการประดิษฐ์ คือการให้ความคุ้มครองผลงาน ลักษณะองค์ประกอบโครงสร้าง หรือกลไกของผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ รวมทั้งกรรมวิธีในการผลิต การเก็บรักษา หรือการปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ ครั้งหน้านักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิและการคุ้มครองผลงานในเรื่องของสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ